เราก็มีคนที่เป็นเพื่อนของ Anwar นั่งอยู่ณที่นี้คนหนึ่งก็คือซาฮารีนะคะซาฮารีแบร์นะคะ แบร์เนี่ยก็เคยร่วมงานกับทาง Anwar มา อยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ร่วมงานกับ Anwar เนี่ย ก็คงจะได้เห็น การทำงานของเขา เขาน่าจะเริ่มต้นการทำงานที่ Bungaraya แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำสื่อทางเลือกด้วยกันมาโดยตลอด อยากจะให้เล่าเรื่องเส้นทางการทำงานของ Anwar นิดนึง แล้วทำไม Anwar แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าตัวเองต้องทำสื่อทางเลือก
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านครับ เรื่องราวของ Anwar ผมขอเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ของ Anwar ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆผมอยากย้อนเป็นรายปีนะครับ ประมาณช่วงปีสี่แปดที่ Anwar โดนคดีครั้งแรกก็คือศาลชั้นต้น Anwar ก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนรับรองแล้วหนึ่งปีกว่าๆครับประมาณช่วงสี่แปด สี่เก้า หลังจากออกมาจากเรือนรับรองนะครับช่วงนั้นก็อุทธรณ์แล้วก็ประกันตัวออกมาประมาณปีสี่เก้านี่ Anwar ป่วยนะครับ ป่วยอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับเกือบปี มีผ่าตัดตรงท้องด้วย ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากหายป่วย Anwar ก็เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทใน สื่อทางเลือก จริงๆจังๆก็ประมาณปีห้า ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วนะครับผมได้รู้จักกับ Anwar ตอนที่ไปอินเดียด้วยกันซึ่งไปเรียนในหลักสูตรสันติวิธีของโรงเรียนสันติภาพซึ่งจัดโดย เอ็น จี โอ นอกประเทศนะครับไป โดยมีเพื่อนที่เคยไป ในปีก่อนๆเป็นรุ่นพี่แล้วก็แนะนำ ผ่านมูลนิธิ สันติวิธีของมหิดลของอาจารย์โคตุมนะครับ แล้วก็ตอนนั้น Anwar ก็ยังโสดอยู่นะครับก็ คือหนังอินเดียนะครับมันหนังอินเดียก็มีเรื่องราวของความโรแมนติกเยอะทำให้กะรำละกับ Anwar ก็ไปพบรักกันที่นู่นนะครับ อันนี้ฮะหายเครียดหน่อยนะ หลังจากไปอยู่อินเดียได้สามเดือนทำให้ผมได้รู้จัก Anwar จริงๆที่อินเดียนะครับ ผมทึ่งในความสามารถของเขาว่าความคิด หลายๆอย่างของเขาก้าวหน้ามากซึ่งในขณะนั้นผมเองยังไม่ได้เริ่มเข้ามาในภาคประชาสังคมจริงๆจังๆ ก็ได้แรงบันดาลใจจากเขามากมายเกี่ยวกับการทำงานของ ภาคประชาสังคมที่คนรุ่นใหม่อย่างพวกผมได้กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ขณะนั้นตอนที่อยู่อินเดีย Anwar ได้ ขายไอเดียหลายๆอย่างซึ่งที่ผมประทับใจก็มีเรื่องราวของที่จะทำให้มีเขตปลอดอาวุธเขาได้ทำโปสเตอร์ Kawasan Bebas Senjata ที่จะให้ เจ้าหน้าที่นะครับเน้นไปที่เจ้าหน้าที่ก่อนแรกๆเพราะว่ามันเห็นถืออาวุธเวลาจะเข้าไปในเคหสถานอย่างเช่นมัสยิด วัดแล้วก็โรงเรียนแล้วก็ตลาดนัด ให้วางปืนไว้นอกสถานที่ฝากเพื่อนไว้แล้วก็เข้าไปตัวเปล่า นั่นคือสิ่งแรกที่ Anwar คิดว่า จะเป็นจุดเริ่มต้นของเขตปลอดอาวุธนะครับ
มีให้ดูไหมคะโปสเตอร์นี้
โปสเตอร์ไปแปะด้านหน้าแล้วครับเมื่อกี้พามา มีมีอยู่แขวนไว้ข้างหน้าครับ แล้วก็ในเว็บเพจของกลุ่มเพื่อน Anwar ก็มีนะครับ ในส่วนกลุ่มสื่อทางเลือกหลังจากที่กลับมาจากอินเดียเราก็ทำงานด้านสื่อทางเลือกกัน Anwar ก็ทำเว็บไซต์ของบุงอารายอนิวซึ่งตอนนั้นก็ยังดำเนินการอยู่โดย Anwar เป็นคนรับผิดชอบในการดูแลเว็บไซต์และก็อัพข่าวสาร ข่าวสารส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็จะเป็นมุมมองที่มาจากชาวบ้านจริงๆซึ่ง Anwar จะลงในพื้นที่ เพื่อที่ ลงไปสัมภาษณ์ชาวบ้านและก็เอาเสียงของชาวบ้านมานำเสนอ ทำให้ถูกมองจาก ฝ่ายความมั่นคงว่า เป็นการเสนอข่าวด้านเดียวนะครับ ไม่มีข้อมูล อีกด้านเวลาเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหน้าที่เวลาเกิดเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่เกิดเหตุการณ์กับคนไทยพุทธเองก็ไม่มีการนำเสนอด้านนี้ครับ ซึ่งคำตอบจากคำถามเหล่านี้ Anwar ก็ได้ไปตอบกับ ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ เมื่อวันที่สามสิบเมษายนก่อนที่ Anwar จะโดนคดีหนึ่งวันนะครับโดย Anwar โทรมาชวนผมด้วย <laughs> ว่า ท่านแม่ทัพอยากรู้จักสื่อวัตตานีซึ่ง Anwar ก็เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิก ก็เลยมาชวนผมซึ่งอยู่วัตตานีมานานแล้วเขาบอก น่าจะไปให้ปากคำเองเขาบอกเงี้ย <laughs> เขาโทรมาเราก็นัดกันวันนั้นก็ไป ที่ค่ายสิรินธรนะครับ แต่พอไปจริงๆแล้วคนที่พูดกับ Anwar ผมไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ผมอยู่ข้างหลัง <laughs> Anwar ก็พูดในเวทีวันนั้นว่าสิ่งที่ได้นำเสนอสื่อทางเลือก ที่นำเสนอมา เป็นข่าวที่ออกมาจากด้านเดียวนั้นเพราะว่า ในส่วนเราเป็นสื่อทางเลือกตัวน้อยๆในพื้นที่เวลาลง ไป สัมภาษณ์ เหตุการณ์แต่ละอย่างนั้นขอประสานไปยัง ผู้บัญชาการณพื้นที่นั้นๆส่วนใหญ่แล้วจะไม่ไม่ไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับการสัมภาษณ์ และก็ Anwar ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราโนเนม ไม่ใช่สื่อหลักอย่างช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้ ผู้ใหญ่ ไม่ ให้มาสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ซึ่งในเวทีวันนั้นท่านแม่ทัพเองก็รับหลักการแล้วก็ มาให้ฝ่ายเสนาธิการให้ฝ่ายโฆษก เอารายชื่อของวัตตานีแล้วก็เอาเบอร์โทรของ Anwar ด้วยวันนั้นหลังจากนี้เวลามี เวลาวัตตานีหรือว่าสื่อทางเลือกอื่นๆจะลงพื้นที่ท่านแม่ทัพว่าไฟเขียวเต็มที่ลงไปเลยจะขอสัมภาษณ์ใครอะไรประมาณนี้
คือเอาเบอร์เอาเบอร์โทรศัพท์ของ
ซึ่ง
Anwar ไป
ครับผม วันนั้นทำให้บรรยากาศของสื่อทางเลือกกับทางฝ่ายความมั่นคงเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับ ก็ คิดว่ามันมันเป็น อะไรที่หายอึดอัดหลังจากที่ สี่ห้าปีมานี้เราทำสื่อทางเลือกก็จะโดนเรื่องแบบนี้มาตลอด
ตรงนี้ขอขออนุญาตแทรกคำถามนิดนึงว่าคือซาฮารีแบร์เองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มสื่อทางเลือก
ครับ ครับผม
แล้วก็น่าจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับ Anwar ค่อนข้างเยอะในเรื่องของแนวทางในการทำงานที่นี่ ทำไมถึงต้อง มีความพยายามในการที่จะเอาเสียงของชาวบ้านเนี่ยออกมา
ครับเป็นความตั้งใจอย่างแรงกล้าแรกๆเลยที่ได้คุยกันกับ Anwar ว่า เมื่อเราสนใจที่จะทำสื่อแต่สื่อที่เราอ่านอยู่ทุกวันคือสื่อสื่อหลัก คือจะออกมาในเชิงให้ สังคมส่วนใหญ่เข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องของโจรใต้อะไรประมาณนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้คุยกัน เราจะไป จะไปว่าหรือว่าจะไปโกรธสื่อทางกระแสหลักก็ไม่ได้เพราะว่า เราเป็นคนในพื้นที่เองทำไมเราไม่นำเสนอล่ะ ไม่นำเสนอให้สังคม ส่วนใหญ่เข้าใจว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นยังไงมันยังมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ยังไม่ได้ เผยแพร่ออกไปเพื่อให้เป็นข้อมูลสองด้านเพื่อที่สังคมส่วนใหญ่จะได้พิจารณา ได้ตัดสินใจ ประเด็นตรงนี้ทำให้เราคิดที่จะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านจริงๆ ซึ่ง สิ่งที่เราเข้าไปถึงจริงๆก็คือ ชาวบ้านที่ ได้รับผลกระทบ บางบางเหตุการณ์บางครอบครัวก็อาจจะไม่ให้สัมภาษณ์ไม่กล้าแต่บางครอบครัวที่กล้าเราก็ไปสัมภาษณ์และก็นำเสนอออกมาผ่านสื่อทางเลือกผ่านเว็บไซต์อะไรประมาณนี้
มีความเสี่ยงไหมคะ
ก็ตรงนี้ก็ปกตินะครับในพื้นที่นี้ความเสี่ยงก็เป็นเรื่อง ที่เราต้องทำใจ เมื่อเราคิดที่จะก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็ทุกคนก็ต้องพูดเรื่องของการเตรียมใจว่า ความเสี่ยงต้องมีอยู่แล้วแต่ก็คือเราระมัดระวังในการนำเสนอ บางทีเรื่องราวที่ เซนซิทีฟมากๆเราก็จะ คัดกรองกันก่อน ที่จะนำเสนอออกไปนะครับ เราก็จะมีที่ปรึกษาหลายๆคนในพื้นที่อย่างอาจารย์ศรีเองอย่างทนายความแบกอฮาอย่างบางอายุแล้วก็พี่น้อยบางทีเราก็จะปรึกษากันก่อนที่จะนำเสนออะไรสักอย่าง แล้วก็ล่าสุดที่ได้ร่วมงานกับ Anwar คือเวทีของบิจารอนะครับบิจารอปัตตานีซึ่งล่าสุดก็รู้สึกว่าจะโดนป้ายสีว่าเป็นเสวนาที่บิดเบือนอะไรประมาณนี้ คือ Anwar เองก็ผมก็เชิญ Anwar มาร่วมเวทีด้วย เชิญ Anwar ไปคืนนั้นที่จะนะ Anwar ก็ขึ้นไปเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งในเวทีวันนั้นก็มีเสียงจากชาวบ้านว่าไม่อยาก ให้มีเสวนาอะไรประมาณนี้ เรื่องมันร้อนชาวบ้านบางที อาจจะไม่เข้าใจ อาจจะคิดว่า ยังไม่ถึงเวลาของการพูดเรื่องนี้ เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่ ส่งส่งกระดาษขึ้นไป ซึ่ง Anwar ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีทำให้ ที่วันนั้นก็ผ่านไป ผ่านไปด้วยดีไม่ไม่ไม่ถึงกับ มีปัญหาอะไรมากมายก็เป็นเสียงของชาวบ้านกันส่วนหนึ่ง
ก็เข้าใจว่า Anwar น่าจะเข้าร่วมกับกิจกรรมในหลายๆเรื่องแล้วก็ตั้งแต่ที่เริ่มมีความพยายามที่จะเจรจาสันติภาพกันมาเนี่ยดูเหมือนว่า กลุ่มคนที่ทำงานในพื้นที่จำนวนมากค่อนข้างจะตื่นตัว แล้วก็บิจารอเนี่ยก็เป็นคล้ายๆส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวของคนในพื้นที่ที่พยายามที่จะปลุกชาวบ้านขึ้นมาให้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของกระบวนการสันติภาพให้เข้ามารับรู้ให้เข้ามาแสดงออกใช่ไหมคะซึ่งซึ่งเรื่องอันนี้เนี่ย เดิมทีก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้เห็น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของคนจำนวนมากที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วก็บิจารอเองก็ดีหรือคนอื่นๆก็ดีเนี่ยก็คิดว่า คนที่เข้ามาขับเคลื่อนตรงนี้ต้องใช้ความกล้าพอสมควร เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับหลายๆคน คนที่เข้าไปขับเคลื่อนเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงเหมือนอย่างที่ซารีบอกว่าตอนนี้บิจารอก็ก็เจอคนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็มีคนออกมาพูดว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรที่มี เจตนาไม่ดีแอบแฝงใช่ไหมคะ แม้กระทั่งการจัดพูดคุยในวันนี้เองเนี่ยเราก็
ก็มีการเชื่อมโยงว่า
มีการเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน
เป็นกลุ่มเดียวกันที่จัดทำเวทีของเสวนาบิดเบือนก็คือเวทีวิจารณ์ปัตตานีก็มีคนเชื่อมโยงกับเวทีที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นเป็นกลุ่มเดียวกัน
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความพยายามเชื่อมโยงที่ค่อนข้างจะเหนือชั้นเล็กน้อยก็เรียกว่ามาเหนือเมฆนะคะ <laughs> ต้อง
คือปรากฏการณ์ของ Anwar ที่ที่มันค้างคาใจกลุ่มเพื่อนๆ ที่ทำสื่อด้วยกันก็คือว่า ในขณะที่ รัฐเอง ได้เปิด เวทีเจรจาที่นอกประเทศคือที่มาเล เกี่ยวกับการยอมรับว่าขบวนการ บี อาร์ เอ็น นั้นคือคู่เจรจานะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้ตัดสินคดี ที่ เป็น พิพากษาว่าเป็นสมาชิกของ บี อาร์ เอ็น ทั้งๆที่ เป็นเพียงแค่คำซัดทอดนะครับ แล้วในขณะเดียวกัน เวทีที่คุยกันอยู่ ยอมรับเองว่าตัวจริงอ่ะตัวจริงมายอมรับแล้ว ว่าคือ บี อาร์ เอ็น มาคุยกันอยู่ต่อหน้า แต่ในขณะเดียวกันในพื้นที่ คนที่โดนไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นสมาชิก วี อาร์ เอ็น แต่ก็โดนคดีของ การเป็นสมาชิก สิบสอง ปีนั่นคือสิ่งที่ประเด็นที่ค้างคาใจ กลุ่มเพื่อนๆที่ทำสื่อด้วยกันอยู่ที่คุยกันอยู่
เอ่อก็
ดังนั้นจึงจะตอบโจทย์ว่า Anwar ชบาจะบานที่วันนี้เนี่ยไม่รู้มันจะบานไหม <laughs> ในใจของกลุ่มเพื่อนๆก็
แต่ที่
บานอยู่แล้วนะครับบานอยู่แล้ว แต่ในส่วนของกระบวนการกระบวนการที่ จะนำมาหลังจากนี้นะครับมันมันจะบานไหมก็จะรอดูนะครับ